โอเคครับ ก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมวันนี้เราอยู่ก็มาอยู่กับค่าย พี พี อีกแล้วทุกคน โอเค ก็อยู่กับเกม Sweet Bonanza ทุกคนก็มาที่ทุน สามร้อย ทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่ม bet ไปที่ หก เลยแล้วกันเนาะ ก็เกมนี้มีคนดูขอมาให้ลองเล่นให้ดูนะ ผมก็มาลองเล่นให้ดูนะทุกคน โอเค ก็เกมนี้ก็ต้องได้อมยิ้ม สี่ อันนะทุกคนถึงจะได้เป็น scatter เนาะหรือว่า free game นั่นเองนะ โอเค สวย ลงมารัวๆเลยนะทุกคน เงี้ย เริ่มจะว่าวรัวๆทุกคน เน้นๆ โอ้โห ไม่มีต่อทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะได้ free game ยากนะ ผมมองดูผมเองผมก็ไม่รู้ว่าทุน สามร้อย จะพอหรือเปล่าทุกคน ก็มาลองค่ายใหม่ลองทุนน้อยบ้างนะทุกคนว่าจะเล่นได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ปกติผมเห็นเกมนี้เขาก็จะซื้อกันนะทุกคนไม่ค่อยได้มีใครมาหมุนนะ โอ้โหสวย เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราเข้า free game ได้ตัวคูณได้อย่างแพงเลยทุกคน โอ้โห ชึบ เอาแล้วไงหมดกระดานสองรอบ โอ้โห ไม่ลง ยากจริงนะทุกคน free game เกมนี้นะ แต่พูดถึงว่าจ่ายจ่ายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน เริ่มลดมาอีกแล้วทุกคน จะสามร้อยแล้วนะ ชึบ โอ้โห ก็เหมือนเดิมนะทุกคนได้หรือเสียผมก็ลงเนาะก็เกมนี้ก็ ทำใจรอได้เลยนะทุกคนสำหรับใครที่จะเล่นนะ ถ้าไม่ซื้อ free spin หมุนเองก็ ยากทุกคนยากจริงนะ เท่าที่ผมดูจากการหมุนนะทุกคน และอย่าง free game ต้องสี่ตัวเลยทุกคนมันก็เลยยากนะ แนะนำถ้าจะเล่นก็ซื้อเอาดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเป็น turbo mode free spin เนาะร้อยรอบแล้วกันนะทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ก็เป็นหกนะทุกคนก็น่าจะเป็น bet ที่ต่ำสุดสำหรับเกมนี้แล้วนะ bet หกทุกคน ผมก็จะขอเล่นค่าย พี พี ก่อนนะทุกคนค่ายอื่นก็ยังไม่ได้ไปเนาะ ก็ค่าย พี พี ก็เล่นง่ายนะสำหรับผมอะ ผมก็เลยขอเล่นค่ายนี้ปั่นกำไรไปก่อนนะทุกคน แต่ถ้าได้เยอะแล้วผมก็จะ ทยอยเล่นค่ายอื่นเรื่อยๆนะทุกคน ชึบ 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 โอ้โห ไม่ลงเลยทุกคนลงยากจริงนะ หมับก็ให้ อื้อหือ เหลือสองร้อยแล้วทุกคน เอาแล้วไง แววเจ๊งมาแล้วทุกคน โหมาแค่สามตัว โอเค เหลือร้อยกว่าๆแล้วทุกคน ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย โอเค คอมโบรัวๆเลยนะ โอ้โห มาอีกไหม ไม่มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะ อ้าว นึกว่าค้างทุกคน <laughs> โอเค ก็ไม่มองดูไม่น่าจะรอดทุกคน แต่ผมก็จะปั่นไปจนกว่าจะหมดเนาะ เอาแล้วไงทุกคน เรียบร้อยฟรีเกมเฉย ห้าตัวทุกคน เยี่ยม โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้วทุกคน เป็นรางวัลไนท์เลยเนาะ ก็ฟรีเกมลงห้าตัวแล้วทุกคน มาทีก็มาเยอะเลยนะ เอาแล้วไง มาดูกันทุกคนว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะ โอเคเลยแบบนี้ โอเค ได้สิบ free spin นะทุกคน มาดูกัน สวย คูณหกแล้วนะทุกคน คูณหกกับคูณแปดนะ แต่น้อยไปหน่อยทุกคน สามสิบสาม นะ เชฟ คูณหกอีกแล้ว โหได้น้อยทุกคน ก็ตอนนี้เราก็ไม่ขาดทุนแล้วเนาะ มับเขาให้ ชึบ โอเค ได้คูณห้า สี่สิบสองนะทุกคน ชึบ อีกสี่หมุนนะทุกคน ทำไมมองเกลือๆจังอะ โอเค คูณสิบห้าลงทุกคน โอ้โห ตัวข้างหน้าน้อยนะ ห้าสิบห้าเองอะ หนักๆได้ไหมชึบ โอเคองุ่นมาต่อ สวย อะไรมาต่อไหมเนี่ย สวยดีแบบนี้ทุกคนคูณลงเต็มเลย เอาแล้วไง ดอกนี้แตกไหม คูณเยอะด้วยนะทุกคน ปึบเข้าให้เรียบร้อยทุกคนเซนเซชั่นแนลแล้วทุกคน โอเค ก็ได้กำไรแล้วนะทุกคน เท่าไหร่เอ่ย สามร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วทุกคน โอเค นึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้วทุกคนเกมนี้นะ โอเค ก็จบไปที่หกร้อยสี่สิบแปดนะทุกคน เยี่ยม หยุดก่อน โอเค ก็ตอนนี้ทุนเรามา สามร้อยทุกคน เราบวกมา ห้าร้อยเนาะสำหรับเกมนี้นะทุกคน โอเค ก็เดี๋ยวผมจะลองซื้อให้ดูนะทุกคนอีกรอบหนึ่งเนาะ ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน ก็ตอนนี้เราซื้อได้ที่หกร้อยเนาะ เดี๋ยวผมจะซื้อไปที่หกร้อยเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคทุกคนมาดูกันนะว่าเราซื้อที่หกร้อยจะได้เท่าไหร่นะ โอเคก็เข้า free spin ชัวร์ๆอยู่แล้วทุกคนเราซื้อเนาะ <laughs> โอเคขออย่าให้ได้ต่ำกว่าหกร้อยก็ถือว่าโอเคแล้วทุกคน มา มาดูกันก็ซื้อให้ดูแค่รอบเดียวทุกคนได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเนาะ โอเค ดอกแรกคูณสวย คูณยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดทุกคนเป็นรางวัลไนท์นะ ขอหนักๆหน่อย ชึบ ว้าวไปหนึ่งนะทุกคน ว้าวไปสอง มาแล้วนะ โอเค คูณสิบทุกคน แปดสิบสี่ ชึบ ตัวคูณ ตัวคูณต้องมาแล้วจังหวะนี้ โอเคทุกคนได้บวก free spin อีกห้านะ เอาแล้วไง เริ่มมีลุ้นแล้วนะทุกคนอันเนี้ย จะแตกไหมเนี่ย ชึบ ชึบ คูณอีก คูณมาอีก ขอคูณอีกหน่อย โอ้โห คูณไม่มาทุกคน โอเคได้ที่คูณหกนะ หนึ่งร้อยสิบสามนะทุกคนเป็นรางวัลไนท์อีกแล้วนะ โอเค รอบนี้คูณสี่มาทุกคน เอาแล้วไง คูณแปดมาด้วย เท่าไหร่เนี่ย ร้อยยี่สิบหกอีกแล้ว เป็นรางวัลไนท์อีกแล้วทุกคน กินทีละนิดเนาะ โอเค อีกห้ารอบเลยนะทุกคน ก็น่าจะได้กำไรนะทุกคน คูณมาได้แล้วจังหวะนี้ คูณสิบห้ามาแล้วทุกคน เปิบเข้าให้ ชึบ สามร้อยห้าสิบห้า ทุกคน เยี่ยม เป็นรางวัลซุปเปอร์เลยนะ โอเค ตอนนี้เรากำไรมาที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ไม่ขาดทุนนะ ซื้อที่หกร้อย เอา ว้าวรัวๆเลยทุกคน เอาเลยไงรอบสุดท้าย โอ้โหว้าวยันตาสุดท้ายทุกคน โอเคก็จบไปที่แปดร้อยสิบหกครับทุกคนก็ เยี่ยมแล้วเนาะสำหรับเกมนี้ทุกคนก็ทุนเรามาสามร้อยทุกคนเราบวกมาเจ็ดร้อยเนาะก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะทุกคนก็ ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับเกม Sweet Bonanza นั่นเองนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ